ของภาคแรกเนี่ยนะครับเอามาให้ด้วยเพราะว่าที่ผมไม่มีนะครับ
ญาติบ้านไอ้ตรงบ้านไอ้ติ๋ว ได้ได้แล้ว เดี๋ยวไม่เห็นหน้า
ยกที่หนึ่ง
เดินไปเดินไป ขวาง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดินมาเดินมา เรื่อยลูกเรื่อยไม่ฟัง เฮ้ยดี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 แล้วออกตั้งใจแล้วออกไม่ต้องรีบมาเลย ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป เฮ้ยมาเลยลูก เรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตั้งใจก้าวออกก้าวออกก้าวออกเลย ตั้งใจก้าวออกเลย เลือกเอาเลือกเอา เอ๊ะ ค่อยเดินไปแล้วออก
นี่คือยกที่หนึ่งนะมีอะไรออกมาบ้างออกมา ได้ยกได้ตีได้ไหม ครับมวยยกที่หนึ่งครับ ถ้ายกที่สองเอาแล้วครับ พี่เลี้ยงเริ่มเฮ กองเชียร์เริ่มมา นักมวยเริ่มออกอาวุธ เอาแล้วครับหมดยางยกเริ่มใหญ่ เอาเอา เอาเลยไม่แน่นอนไม่เป็นไร เอาวางขวาเตะขวาครับ
กรรมการเหนื่อยกรรมการลุกไม่ไหว ยอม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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วกรรมการพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ๋อพี่เลี้ยงให้สู้ ที่ไม่ เจ็บแล้วไม่ไหวแล้วทีเดียวลงแล้ว
เดินหน้าเข้าหาครับเอา หักล้มลงไปครับมา กรรมการได้มองที่เฟซเลยนะครับไปครับ เจอบวกครับเอา
พอแล้ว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 เออพอแล้วพอแล้ว
เจอลูกบวกครับหน้าบวกแข้งเข้าไปครับได้จังหวะลุก
เดี๋ยวขาหัก
นะฮะเอา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
จากฝ่ายน้ำเงินนะครับ นะเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาไปครับในยกที่สองด้วยเวลาหนึ่งนาทีกับ